ในแวดวงวิชาการกันบ้างค่ะ ทางสำนักงานวิจัยแห่งชาติจัดมหกรรมงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นภาคเหนือประจำปี 2568 โดยใช้งานวิจัยแก้ปัญหาให้ท้องถิ่น ที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นางสาวคำวิภาคำชาลี ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม สำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช.เปิดงานมหกรรมงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นภาคเหนือประจำปี 2568 เส้นทางพลังปัญญาและคุณค่างานวิจัยเพื่อท้องถิ่นในสังคมไทย โดยมีนายกิติพัฒน์สุวรรณชิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นให้การต้อนรับ
ทางด้านของผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมของวช.ก็ได้ระบุนะครับว่าการวิจัยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นนำไปสู่การพึ่งพาตนเองโดยใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในปี 2567 วช.ดำเนินโครงการกลไกบริหารจัดงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเพื่อเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ภาคเหนือมีการวิจัยท้องถิ่นครอบคลุม 8 จังหวัดภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน น่าน ตาก พิจิตร และพิษณุโลก รวม 14 โครงการ เพื่อนำองค์ความรู้มาจัดแสดงให้ประชาชนได้เข้าถึงงานวิจัยครับ
ขณะที่ศาสตราจารย์เกียรติคุณปิยวัฒน์บุญหลง อดีตผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยฝ่ายท้องถิ่น ได้ขึ้นปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ เส้นทางพลังปัญญาและคุณค่างานวิจัยเพื่อท้องถิ่นในสังคมไทย ว่างานวิจัยเพื่อท้องถิ่นมีหัวใจสำคัญคือการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยใช้กระบวนการวิจัยผ่านคนในท้องถิ่น ซึ่งจุดเน้นของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นอยู่ที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ เพื่อให้ชุมชนได้ประโยชน์จากงานวิจัยทั้งนี้ภายในงานค่ะมีการนำเสนอ 14 โครงการวิจัย การจัดเวทีเสวนาและเน็ตทอล์กนำเสนอมุมคิดที่ได้จากผู้ขับเคลื่อนงานวิจัยด้วยค่ะ
แน่นอนว่าในท้องถิ่นนะครับมีหลากหลายองค์ประกอบก็ทีมนักวิจัยนั่นแหละจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะยกระดับ